มาแล้วค่ะ วันนี้ถึงคิวเจ้าหญิง Dior นะคะ พี่จีซูนี่ ระดับบอสใหญ่ก็ต้องมารับอีกแล้วนะคะ ควงกันมุ้งมิ้งนุ่งนิ่งนะคะ พี่จีซูนี่ก็คือมาแบบหวานๆสุภาพเนาะตามสไตล์ Lady Dior อย่างงี้ แต่หลายคนก็บอกถูกแกงหรือเปล่าทำไมพี่ไปลองอีกชุด วันนี้มาอีกชุดหนึ่ง คือชุดนี้นะแม่ที่แอดพูดถึงนะคะ คุณหลอกดาวมากเลย พี่ลองชุดนี้ทำไมมาชุดหูกระตุย <laughs> มันยังไงกันแน่นะ หรือชุดนี้จะเป็น after party หรอ หรืออะไรยังไงนะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ พี่ก็มาเป็นกระเป๋าแบบว่าสีเขียวเลยคอลเลกชันนี้แบบน่ารักมุ้งมิ้งนะ เป็นคนที่แต่งตัวน้อยๆนะ แต่หน้านี่เข้าสู้มากนะคะ หน้าสวย ลูกสาวเทพเจ้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงความเป็น Dior เนี่ยนะคะ ก็มีอีกคนหนึ่งเนาะถ้าสายเคป๊อปเนี่ยคือ วันนี้ได้เห็น Jimin อีกหนึ่งคนนะคะ โห มาแหวกอกเลยนะ โชว์สร้อยกับโชว์สูทนะคะ อ่ะ ลองดูค่ะ นี่ก็เป็นสไตล์ของ Dior เขาอะนะคะ พี่ก็เป็น Miss Dior อยู่แล้วนะ น่ารักมุ้งมิงอ่ะ ทุกคนว่ายังไง ชอบไม่ชอบชุดหูกระตุยนะ กระโปรงบอลลูนแบบนี้ อ่ะ แต่ที่สำคัญนะคะนี่ กลับโรงแรม
พี่ค่ะขอกระเป๋าคิตตี้ได้ไหมคะ ของหนูเองอ๋ออันนั้นอีกด้วยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอาไว้ข้างบนเลยได้ไหมคะเนี่ย เอาขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนัดลิซ่ากินหม่าล่าต่อแล้วค่ะพี่อ๋อขอบคุณค่ะ 감사합니다 감사합니다ค่ะ 감사합니다นะคะ
แอบแซวพีนะคะ สรุปก็คือ Dior Collection ไหนก็ไม่สู้กระเป๋าคิตตี้ของพี่อะค่ะ บอกแอดทีพีหิ้วมาเองหรือว่าบลิงเอามาดักรอให้กันเนี่ย คาวาอี้จริงๆ